ครับสวัสดีครับต้น ชาแนลคนยางตลาดครับผมสำหรับมื้อนี้ผมสิพา ไปเบิ่งเขาเจ้าลงแหกันนะครับเนาะ อยู่บ้านใกล้เคียงครับผมใกล้เคียงกันนะครับเนาะไปเบิ่งกันเลยครับผม น้ำเลิกบ่ไง น้ำเลิกบ่ครับ
เครื่องค่อยแล้ว
<laughs> เพียงก็ได้หลายไปครับนี่
โอ้ยเขาก็มา บ่เนี่ยเว้ยบ่
<laughs>
ผู้เดียวมันบ่ไหวหรอกมันต้องมีหมู่ฮื้อ
บ่ มีค่าบัตรบ่ครับนี่ให้ลงฟรี
ค่าบัตรเหลือ
บัตรเท่าไหร่ครับ
ร้อย
บัตรละ100แหละ100
แหร้อย
อ๋อ
ไปดุงแพงกว่าหมู่
<laughs> คนมาหลายเนาะปีนี้ครับเนาะ
แต่ว่ามันหกแน่ทั้ง เงียงแล้ว
ครับมื้อนี้พามาเบิ่ง เขาเจ้า ลงแหกันครับมื้อนี้ครับ อยู่บ้าน ดอนหวายครับผม ได้แล้วบ่พ่อ
บ่
ได้หลายไป
ผมตะเลือนี่แล้วแม่
<laughs>
ตะวันมันบ่ออกก็มา
เออ
ปลาหัวแหลม
อ๋อ ส่วนมากมีปลาอย่างนี้พ่อนี่
ปลาสลิดหลายไหม
อ๋อปลาสลิด
ปลาสลิดเพิ่นได้ปลาสลิดไหมเพิ่นเลือนี่ขึ้นไหม
อ๋อ กว่าสิเลือนี่ขึ้นเนาะ <laughs> ใส่เวลาอีกเว้ย
คนมันหน่อยพอป่ะ
เออ เมื่อเป็นว่าปีนี้คนหน่อยนะปี
หน่อยคนหน่อยบ่คือไปขายบ่
ครับ ปลามันมีแล้วมันมานี่ปลา เฮ้ยเขาเจ้าว่าปลาบ่มีหลายบ่ดอก <laughs> สุบอกว่าท่านที่ <laughs> เขาเจ้าสุบอกว่าเมื่อสองมื้อกันนี่
ปลามันก็เลยบ่ ปอนเพิ่นเด้
ครับ
มันยังปอนก็ปลา
ที่บ้านนี่แหละบ้านน้องนี่ครับ <laughs> ไปยังครับพ่อไป เซียนแหเซียนแห แต่ว่าปีนี้น้ำหน่อยเห็นบ่มีคนมานี่
คนบ้านมามันหนาว
<laughs> พูดอ่ะโอ้พูดอ่ะ <laughs> วานกัน แล้ว บรรยากาศครับบรรยากาศพูดอ่ะ
มาแล้วบักสองโลกวัวกูมาแล้ว มาแล้วบักสองโลกวัวกูมา
ครับบักสองโลกครับ
บ้านกูภาพมาแล้ว
พี่บอนนี่นี่กัน <laughs> นี่งานบอนบักง่ายเลยตรงนี้ ว่านั่นพี่ว่านั่นพี่ มองเก้านี่เมีย โอ้ เออ ปลาบ้อนปลาบ้อนอยู่ขอบแม่ครับ <laughs> มันหนีเขาฟังเบิด <laughs> บ้อนกันเนี่ยขอบ
ตรงนี้เหรอ
ปลาไม่ได้อยู่กลางปลาอยู่ขอบเบิดเลย <laughs> อ่ะคุณนะครับคุณ บ้านไหนก่อนครับ
บ้านกันท่าหมู่หกครับ
บ้านกันท่าหมู่หก
ครับ
มือไหนครับ
มืออื่นครับมืออื่น
มืออื่นเนาะ
50 บาทครับ100ครับ
อ๋อ50 บาทแหละ50 บาทกับ100
ครับ
โอเคครับผม ไป เฮ้ยเบิ่งป่าไงกันแล้วนี่ เฮ้ยป่าไง
เอาเนี่ยเอา
โอ้ยพี่
มีซ้ำนี่ล่ะ
โอเคครับผม โอ้ได้ปลาได้ปลา ปลาไง
ว่านี่สปานี่ครับ พวกสลิดพวก
อ๋อปลาสลิดได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ครับ
โอ้ ครับโอ้ <laughs> ให้เบิ่งเพิ่นกันนะคู่นี้ โอ้อันนี้มีกองเข่า <laughs> นาโก้ได้ไหมนาโก้ ได้ยัง สองตัว
ว่าได้สองตัวมัน
<laughs> ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่ ไม่ได้ก็ปลาสลิด <laughs> ครับปลาเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะโอ้เพิ่นก็ได้หลายตัว
ก็ไหนไหนหลายอยู่
นี่ครับ ทางไหนเพิ่นได้ครับ
ยกขึ้นไปเบิ่งไอ้ต้น
ครับผม โอ้ผู้ใดครับนี่ คุ้มแล้วคุ้มแล้วผู้ใดผู้ใดผู้ใด โอ้
ตัวเดียววะ
ครับรุ่นบานนี้รุ่นน้ำกันบานนี้โอ้ยห้าวขึ้นมาแล้วบานนี้
โอ้ย
<laughs> ติดบ่ครับติดบ่บานนี้รุ่นกันรุ่นกันรุ่นกัน
แหคุ้มกัน
โอ้ ไม่มีมาตัวเปล่า
มาทำบ้ามาไล่ต้น แล้วคนบ้านเราอยู่ไหน
ฮะ
คนบ้านเรา
นู่นไง นสิทธิ์
ไหน
นู่นไงเสื้อเขียวเลย หวานอยู่นู่นอยู่คลองทางนู้นน่ะ เห็นไหม เอาครับบ่มีแหผมก็ได้เด้อปลาเนี่ย ปลาคอใหญ่อยู่ ปลา ใส่มือเปล่าครับใส่มือเปล่าจับเลย ได้อีกแล้วได้อีกแล้วใส่เมียเบิ่งกันนะ <laughs> บ่มีแหก็ได้คือกันน่ะได้หลายไปครับ โอ้ผู้ใดมีกับปลาคอ <laughs> ได้หลายแต้มแล้ว <laughs> โอ้ พี่ครับแม่อีกคนหนึ่ง พี่เออของเรา เห็นปลาคอ คอใหญ่ <laughs> สองตัวสองแต้มครับผมหุ่นได้อีกแล้วพุ่นนะ <laughs> ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว โอ้ตัวใหญ่ได้นี่ มาดแม่หมานี่ตัว <laughs> บ่ต้องใส่แหยากเลย พุ่นน่ะ โอ้เบิ่งนี่มันน่ะ อ่ะคุณแม่คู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 ่ใส่คู่ใส่คู่ ปาดเบิ่งนี่นี่ พุ่นน่ะ โอ้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอน เอา
เอาตายแล้ววันนี้
ได้บ่บาทนี่
คันป่านนั้นยังบ่ถือคือจักสิบ้างได้ละ นั่นยังไงยัง ตรวจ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  กบพ่ออันปะ
เบิ่ง เบิ่งทางนี้ก่อน ถือบ่งันบ่ถือเลยบ่ โอ้ยสิได้เลย
บ่ถือจะปีเด้อ โอ้คักแต่ ตรงดีๆเป็นแต่ถือปลา
เอ้า
โอ้ขนาดถือขึ้นมายังถืออยู่ว่ายังป่องเลย
นั่นผมว่าแล้ววะเห็นว่า
ปลาสลิดไง
ต้องห้าวมา
มันมากินสีว่าแหข่อย ปลาขาวก็อยู่ในแหนี่เห็นบ่ ขนาดห้าวมาเด้นี่ โอ้แหไหมเจ้าสิว่างเด้ แหมันแหมัน